สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับ ผมกับสีผ้า พ่อแม่พี่น้องนะครับ มาชมลานไม้ครับ ลานไม้นะครับลานรับซื้อไม้นะครับมื้อนี้ก็ กิจกรรมหลายอย่างครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้บ่ได้ไปถ่ายคลิปงัวครับ แต่ว่ามาถ่ายคลิปอยู่ลานไม้ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ อัปเดต ไม้นะครับ อันนี้ก็คือกองไม้รวมครับมื้อนี้ นี่กองไม้รวมนะครับ กองไม้รวมนะครับ ที่ ขึ้นรถไว้อยู่นี่ก็คือเป็นไม้ยูคานะครับ เป็นไม้ยูคากำลังขึ้นรถไว้นะครับ แล้วก็โซนโซนนี่นะครับ นี่ เป็น หม่องจ่ายน้ำมันนะครับ เป็นหัวจ่ายน้ำมัน ตอนนี้ ขายอยู่นะครับ มีสองถังนะครับ มีถังดีเซลนะครับ ขนาด ประมาณ ใหญ่เติบอยู่ครับ ประมาณสามพันลิตรนะครับ แล้วก็มี พร้อมหัวจ่ายนะครับ แล้วก็ อยู่นี่ก็จะเป็นของ เก้าห้านะครับ ของเบนซินนะครับ หัวจ่ายกับพร้อมกับถังนะครับ ถังประมาณ สองร้อยลิตรนะครับ ถึงบ่
แปดร้อยลิตร
แปดร้อยลิตรนะครับ ถึงแปดร้อยลิตรนะครับ อันนี้ผู้ใดสนใจก็ทักมาด้วยครับเด้อนะครับ ราคาก็มาคุยกันก่อนนะครับ อันนี้พร้อมใช้งานเด้อนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพราะว่าอยู่นี่บ่ได้ใช้นะครับ เอามาติดตั้งไว้แล้วก็บ่ได้ใช้นะครับ ก็เลยสิจำหน่ายออกนะครับกันพ่อแม่พี่น้องผู้ใดสนใจนะครับ เดี๋ยวสิมาเล่าเรื่องร้านใหม่ให้ฟังนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวไปอีกโซนฝั่งหนึ่งครับ นี่ครับ เป็นอีกโซนฝั่งหนึ่งนะครับ ของร้านใหม่นะครับ ลานไม้บุญรัตน์พืชผลนะครับ ก็เปิดซื้อ ไม้ยูคานะครับไม้รวมนะครับ ในเขต อ่าอำเภอโนนคูนนะครับ เบญจลักษ์นะครับ น้ำเกลี้ยงกันทล่มนะครับ ของศรีสะเกษนะครับเปิดมาขาย อยู่นี่นะครับ อันนี้กำลัง เห็ดเป็นการขีบไม้ร่วมอยู่นะครับ อันนี้เป็นกองไม้ยูคานะครับ ราคาเนี่ยอัปเดตมือต่อมือนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้บ่ได้ถ่ายคลิปงัวกับมาถ่ายอันนี้นะครับ ให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ เวลาว่างๆนะครับ ที่บ่ได้ถ่ายคลิปงัวนะครับ ก็จะมาอยู่นี่แหละครับ ก็จะมาอยู่ หม่องรับซื้อร้านใหม่นะครับ พ่อ ให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ อัปเดตนะครับพ่อ อ่า หายคิดฮอดกันนะครับ อันนี้คือกิจการ ภายในวันหยุดนะครับ ไปพระเอกมิวสิก ไปจ้ะ